เตอร์นั่งแบบ
เปิดหน้าออกก็บ่เปิด
บ่ สิเปิดได้แขวก็บ่มี
พาหนามาชมสวนค่ะ โคกหนองนาครูเป็ดผลิตผลค่ะ กล้วยหอมทอง อันนี้พันธุ์ปทุมนะคะ ยายหลัดสี หอมค่ะ เนื้อแน่น กลิ่นหอมเหลืองค่ะ เดี๋ยวจะให้ชิมด้วย
นี่
อันนี้ยังไม่ขายนะคะ
อืม
เจ้าของจะกินก่อน
แกเต็มที่บ่พ่อบ่บ่พ่อตัดแล้วบ่
ค่ะ ยังไม่ตัดไม่อยากตัด
ค่อยค่อยจ้องอีหนึงเด้อ
เดี๋ยวถึงจะตัดค่ะ โอเคผ้าหนามาเบิงซื้อดอกค่ะ อยากอวดเล่าแล้วก็จะไปเรียนเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายก็ไปเที่ยวแล้วบ่มาเฮ็ดเวียกซอยหลานจักเทื่อมีแต่แม่ใหญ่สามาแม่ใหญ่หลัดนี่ค่าตะงาม ค่ะ <laughs> เว้าตลกซื้อเด้อค่ะ พี่น้องคลิปนี้ค่ะมวนมวนค่ะ มีความสุขกับกัลยาณมิตรญาติเจ้าของค่ะน้องสาวหลาอดีตนางไอเด้อนี่น้องของแม่มันนี่เลยให้มาเป็นเทพีกล้วยโคกหนองนาเพิ่นมาเอากล้วยน้ำว้า
คืออยู่
กดไลค์ให้แน่แม่ล่ะเนาะกดไลค์ให้แน่แม่โอเคสวัสดีค่ะ